And perfect.
Hello, Meyer One members.
ถึงจะมี
I'm Katy Perry, and I am so excited to be bringing my Witness Tour Down Under.
เจตนาแค่จะ เรียกเสียง หัวเราะนะคะ แต่ คนรักสัตว์แดงจิงโจ้ไม่ตลก ด้วยค่ะเมื่อคลิปโปรโมท
Thanks to Meyer One, you're the first to know that you can win tickets.
กิจกรรม ทัวร์คอนเสิร์ตออสที่ออสเตรเลียของเคที่เพอร์รี่นั้น
Download the
มีการสั่งให้สุนัขของเธอนะคะ เตรียมตัวไปวิ่งไล่โคอาล่าค่ะ หนึ่งในสัตว์ประจำชาติของชาวออสเตรเลียนะคะทำให้บรรดานักอนุรักษ์สัตว์ป่าต้องออกมาวิจารณ์ค่ะ ว่านี่เป็นคำพูดที่น่ารังเกียจ เพราะก่อนหน้านี้นะคะออสเตรเลียเขามีปัญหาค่ะ โคอาล่าเนี่ยถูกสุนัขเนี่ยนะคะกัดเสียชีวิตไปถึงปีละ หนึ่งร้อยสิบ ตัว แล้วก็โรงพยาบาลทั่วออสเตรเลียเองต้องรับโคอาล่าที่บาดเจ็บจากสุนัขนะคะกว่า
Now scientists are examining individual koalas and implanting fertility control devices in the females before releasing them.
หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวเข้ารับการรักษาใน ช่วงสิบ ปีที่ ผ่านมาค่ะ ด้านมูลนิธิอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะคะยังต้องออกมาตรการรณรงค์ให้คนเลี้ยงสุนัขเนี่ยตรวจดูสนามหลังบ้านแล้วก็ต้นไม้ให้ดีก่อนที่จะปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่นด้วยนะคะ หลังจากคลิปนี้ค่ะโปรโมทไปได้เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทางผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าทราบแล้วนะคะ ถึงปัญหาความไม่เหมาะสมดังกล่าว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตอนจบค่ะ โดยให้ Katy Perry นั้นนะคะเป็นตอนให้เธอนั้นสั่งสุนัขให้ไปเตรียมพาสปอร์ตสำหรับการเดินทางไปออสเตรเลียแทนค่ะ